เอาไม่แล้ว
โอ้
โอ้
หมานหมานพี่น้องเลย
โอ้
โอ้ใส่ครับ
ครับ
หนูสามเดือนสี่เดือนครับนี่โอ้เอาอีกแล้วครับพี่น้องโอ้ใส่ไงครับโอ้โอ้
เอาอีกแล้ว โอ้
หมานแล้ว สามแต้มซ้อนครับนี่
ดูล่ะ
เฮ้ยว่าแล้ว
อุ้ย
ห่าไปเลยครับพี่น้องโอ้ย
โอ้
เหยียบกับเจ้าของครับโอ้
ไม่ได้ไม้ไปดิวะ
สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบกับช่องวิถีไทยไปด้วยกันครับสีผ้าพี่ผ้าน้องมาใส่หนูด้วยครับเด้อ มาครับมาเบิ่งน้ำกันครับว่าเขาใส่หม่องใดแน่ครับ มาครับ มันหมานครับมื้อนี้
มีโตแน่นอน
เออ ไม้ก็ถือว่างามนะครับ นี่ครับนี่ปลาเข่าปลานี่ครับพี่ หนูใหญ่ครับหนูใหญ่ นะเบิ่งไม้ที่เขาใส่ไว้ครับเนี่ย เบิ่งทางครับ ว่าเป็นมอเตอร์เวย์รถ ว่ะ
อุ้ย
เอ้ยมอเตอร์เวย์ครับแล้วครับนะ ซูมเบิ่งไกลๆครับนะ มอเตอร์เวย์ครับ
อืม ออกมานี่
เออ
เสร็จแน่นอน
แล่นนี้ มีแต้มแน่นอนมื้อนี้ มาครับคลองน้ำครับมื้อนี้ คลองน้ำมันแห้งแล้วครับ เดี๋ยวก็ รอติดตามมึงครับว่าสิหมานบ่มื้อนี้ มีโตแน่นอน นี่ครับเบิ่งทางยางครับ ทางแลนมันครับเนี่ย
อืม
รอชมครับรอชมผลงานได้เลยมาเนี่ย ตรงนี้ใส่โล่แน่นอนคุณนะ
สอง สองทุ่มเจอกัน
<laughs> สองทุ่มเจอกันครับ
นี่ครับ
คุณนะไม้ เป็นไม้เด็ดๆครับ
โอ้ไม้เด็ดวะ
เออ
ตั้งแปลนเตือดเลยวะ
เออ พามาเบิ่งหนาไขว้เลยครับพี่ นี่ครับของแท้ครับเนี่ย หนาไขว้เลยเนี่ย
อุ้ย ปาด
ออกจากไขว้มันตาย <laughs> ตายแน่นอน
อุ้ยใหม่ๆเลยนี่วะ
เออ มันออกจากไขว้นี่คือ
อู้ เด็ดสมเลย
อันนี้อันอันนี้ว่ายังบ่ทันเด็ดวันไหนพี่ครับมาเบิ่งไขว้นี่ ไขว้นี่เด็ดกว่า
อืม
ไขว้นี่สามหูเลยครับ
นี่ครับ
หมุนปลาจักหน่อยด้วยครับเด้อ นี่ครับ ที่เด็ดเท่าโยบางนี้ครับเนี่ย
จุดไทยแม็กเลย
เออจุดไข่แม็กครับนี่กับระเบิด
โอ้ย ไปทางไหนเด้
เออมันสิไปทางไหนครับ ฟังหุ่นกับมีกราฟครับเออ
สามจุดเลยปะเนี่ย
พุดใหม่ๆครับ
สามจุด อือ
เออ
เบิ่งรถ
อย่างไรก็รอติดตามมึงนะครับเด้อสองทุ่มครับ
อืมเจอกันแน่นอน
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับผม
มาครับ หลังจากที่เฮาว่างกับไว้ช่วงหัวแรงนะครับเนาะบัดนี้เฮาก็สิมาย่ำกับหนูเฮาครับ มาครับมาลุ้นนำกันครับ ผมว่ามีแต้มแน่นอนมื้อนี้
มีแต้มแน่นอนครับ
เออ เออน้ำยาง่อมแง้มเข้าไป มาครับหลังแรกครับ โอ้ มีต่อครับพี่น้องนี่
เอา ติดเลยวะ
โอ้อุ่นๆเลยครับนี่
อุ้ย
เพิ่นตายครับนี่โอ้
ไม่ตายเหรอ
แต้มแรกครับพี่น้องนี่
แรกแหกมันมาแล้วครับพี่น้องครับ
โอ้ แต้มแรกครับแต้มแรกครับ
อุ้ยเพิ่นไตอยู่
เพิ่นตายอยู่ครับนี่ โอ้ ใส่ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับนี่
ของแท้ครับของแท้ครับ
อืม
อืม
เรียบร้อยครับ โอ้หนีบแขวครับ นี่ครับ ใส่สวยอยู่ครับ
สวยๆครับผม
แต้มแรกครับผม โอ้ ติด ติดดังครับ
ติดดังเลยอ่ะ
เกือบไม่ได้กินครับ มาทานครับมาทาน
ของแท้ของแท้
โอ้มาแล้วทางมันแลนครับตรงนี้เนี่ย
หรือเกา
หมองเก่าแล้วครับ ครับน้ำยาเข้าครับ ของแท้ครับ เดี๋ยวก่อนครับ
อืม
น้ำยางอมแง้มครับ ฉีดเข้าไป อืม
ฉีดหลายถือกินหลาย
มาครับ แต้มแรกแหกมัน
อืม
ใส่สวยครับ หนึ่งแต้ม จัดระเบียบนะครับ โอ้โห โอเคครับ
เอาช็อตห้าอะไรด้วยนะ
ฮะ
บ่ช็อตห้ามันไหน
มา มาครับมาครับ หลังที่สองครับโอ้เอาอีกแล้วครับเลย
เอาไม่แล้ว
โอ้
โอ้
หมันหมันพี่น้องเลย
โอ้
โอ
สวยๆค้รับ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ฝนตกครับมื้อนี้
โอ้ยมาแต่สิบ่ได้กินแล้วครับมันนี่ โอ้แสดงหนูมันแลนหัวค่ำอยู่เลยนี่
อ่า มาแล้วครับสองแต้มครับ
สองแต้มครับมันนี่ครับนี่ครับ ใส่ครับ หนูสามเดือนสี่เดือนครับนี่ ถือว่าสวยอยู่ครับ
สวยๆครับผม
ใส่สวยครับแต้มสองครับ สองหางเรามานี่ มาทาน
มันมันครับมันมันครับพี่น้อง
อืม สีไหม
ยามสองดัง สองหลังฮะ
เออ
ติดสองหลัง
สองหลังซ้อนครับ
ถือว่าเบอร์ครับ
โอ้สุดยอดเลยมาเนี่ย ว่าแต่สิบ่ได้กินแล้วครับมาเนี่ย ฝนตก ว่างมองเก้านะครับ มองมันครับ
มาเก้าแล้วมันมัน
เออวางแล้วก็น้ำยาครับ น้ำยาง่อมแง้มครับน้ำยาง่อมแง้ม
อือหือ
เดี๋ยวบอกถ่ายคลิปนะครับเด้อมีส่วนผสมอย่างไง ไม่ต้องไปซื้อให้มันเปลือง เอาซื้อมาผสมเองได้
อือหือ
อืม พอครับ ไปครับไปครับ
อะไรนัด
เดี๋ยวหน่อย ทำไมพอพี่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 
อ่า
ดูปลาเหรอครับ
ไปครับเงาๆไปครับ
กลับมาครับ เดี๋ยวน้อกลับเนี่ย
นี่ไม้มันอยู่นี่ นี่ไม้
เหยียบกลับลันไปขาอยู่ของเด้อ
<laughs>
<laughs> เอ้า เสียว่า
กับเชียร์ ว่าเลย
โอ้เอาอีกแล้วครับพี่น้องโอ้ใส่ไงครับโอ้
เอาอีกแล้ว โว้
หมาแล้ว สามแต้มซ้อนครับเลย
เวลา
โอ้ แน่นอนครับพี่
เว้ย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 
โอ้คือหมาเนี่ยครับมันนี่
มันเด้อมูนี่วะ
โอ้หากินหมานมันนี่
โอ้
ลิงการมันนี่
โอ้ย
<laughs> โอ้แต้มสามครับพี่น้อง โอ้แน่นอนครับแน่นอนมันนี่โอ้อุ่นๆเลยครับเนี่ย ใส่สวยนะครับเนี่ย
อืม
มาตรฐาน
มาฐาน โอ้ยมาดีวะมูนี่มาดีวะ
แต้มสามครับแต้มสามโอ้
โอ้
ที่แรกตั้งเป้าไว้ สิบโต้เนาะมันนี่น่าจะเกินเป้าครับมันนี่ผมว่า
เออ
<laughs> โอ้ ของแท้อยู่มันนี่ บอกแล้ว
มาดีครับมาดีครับมูนี่ครับ
โอ้สามแต้มซ้อนครับแฮตทริกเลยนี่ครับ
โอ้
โอ้
ทิกเลย
แฮตทริกแต่ แต่เว้นเลยครับนี่ ว่าได้กลับเสีย
ก็ว่าอยู่
อืมผมยาเข้าไปครับ ทางมันแลนครับเบิ้งทางครับ
เอาเข้าไปอีกเยอะป่ะหรือว่าว่างนี่
ฮะ มองเก้านะพี่
นะ
อืม
อืม
มาแต่ทางมอเตอร์เวย์ครับเบิ้งเรา ไหนครับ พี่ครับพี่ครับ
โอ้คุณครับ
หนุนกันเงี้ยวๆครับมันนี่
ไปครับทีมงานวิถีไทยไปด้วยกันครับผม
โอ้ ผมมีอย่างเกิดขึ้นครับวันนี้ เดี๋ยวฉีดน้ำยาไปก่อนครับฝนตกครับ ทั้งฝุ่นก็วางเป้า
เปล่า
น้ำยาไปก่อน อืม ฉีดน้ำยาไปครับวัยรุ่น
ฝนตก
ใส่ยังนอกนี่โอ้ทั้งทีครับ โอ้
ว่างแค่นั้น
ยังเหยียบกลับเลย
เหยียบกับท้องนี่
เวลาเวลา โอ้วางเป้าครับวางเป้า
เบิดไปนี่
ยังยังยัง เดี๋ยวสิ เติมน้ำยาไปก่อน
ครับเงาๆครับ
มาครับมาครับ นี่เดี๋ยววะ ไปทั้งบุญมาพี่ ลงทางลงทาง เหยียบกำเลย
เดี๋ยวไปได้เหยียบว่านี่วะ องศาเลยนี่ ข้างซ้าย
อ๋อของผู้ใหญ่บ้าน โอ้ทางพุ่นนะพี่ถึงแล้ว
ฮะ
ทางพุ่นแล้วถึงแล้วลงทางแล้ว โอ้ย อ้าวไปเลย
อืม
เหยียบกลับหนีบขาอยู่ของเลย ถึงแล้วถึงแล้ว แต้มที่อยู่ไหนแต้มที่นี่ ที่อยู่ไหนเนาะ โอ้
หาแต้มซีกันไป
เดี๋ยวว่า
ฮะ
เฮ้ยกลับอยู่ไหนอุ้ยแต้มซี่มากเลยครับพี่น้อง
แต้มซีมาแล้วครับอู้
สดๆเลยครับนี่ มันตายอยู่ครับนี่
เสนัด
โอ้นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
อู้กูจูอยู่ครับเห็นไหมครับนี่
โอ้แต้มซี่พี่น้องนี่
อู้
โอ้คักแห้งมานี่
อู้มันนะว่ามือนี่วะ
มันครับมันครับมานี่ เปิดหัวดีๆครับ โอ้ยโอ้ย
อู้ว่าตายแล้วเนี่ย
นี่ได้เลย อืมเรียบร้อยครับพี่น้อง
มาครับ
เต็มซีครับผม
แต้มซีเริ่มมาครับ อู้เด็ดครับเด็ดครับ
มันครับมันนี่
อู้เปิดหัวดีครับ
สี่แต้มครับผม
อู้
โอ้ของแท้มันนี่ครับ โอ้
มากับดวงครับวันนี้ครับ
สุดยอดแล้วครับมันนี่ครับ มันดีมันนี่ สี่แต้มเรา เติมเติมน้ำยาก่อนครับ เติมยาไปย่ำเศร้า ฟังพุ่นแล้วใส่ปากควายแท้ๆบ่ถือครับ
มันขึ้นได้มาเหรอ
เออ ฝนมันตกบ่ครับฟังพุ่น ฟังนี่ หมุนในป่ามากครับเนี่ย เติมยาไปครับเนี่ย
อืม
อืม
ฉีดลงไป
สุดยอดครับน้ำ
ไปข้างหน้ามีอีกวะนั่น
มีอยู่มีอยู่ครับ
เว้ย
เหลืออยู่เหลืออยู่
เรื่อยเหรอ
แต้มหาตรงมาแล้ว
เว้ย
หาแต้มไปเลยมาเนี่ย ไหนนอนเนี่ย
จัดต่อไปเลยครับเงาๆไปเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาไม้ก่อนโอ้ทั้งพี่ทั้งพี่
เงาๆครับเงาๆครับพี่น้องครับ
แต้มหาว่าว่านี่ โอ้ยังบ่ทันมาครับแต้มหาครับ เติมน้ำยาไปก่อนครับ
ครับใช้ต่ำทางครับ
อืม
อุ้ย
บลันจริง
เด้งปานนั้นยังบลัน
เกือบได้ก่อน แต้มหาตรงมาแล้วครับแต้มหาเนี่ย
ครับพี่น้องครับ เป็นเงาเลยครับ
เอ้าหมายอยู่ไหนวะ
เบิดหรือเปล่า
ยังยังเดี๋ยวอยู่ โอ้ปากไว้ปากไว้ อุ้ย บลันอยู่
โอ้มา
ปากไขว้ครับเออปากไขว้ครับนี่
โอ้ทีเด็ดเลยครับนี่ครับปากไว้เลยครับ
เติมหญ้าก่อนครับมาท่านออกครับ น่าจะใส่โล่แล้วนี่
เฮ้ย
ไปครับไปครับ ไปมา หลงใส่ เฮ้ยว่าแล้ว
เว้ย
ห่างไปเลยครับพี่น้องโอ้ยเหยียบกลับเจ้าของครับโอ้ย
บ่ได้หมายไว้ดิวะ
ไม้ไปอยู่ไม้เสีย
ใจ
โอ้ย ห่างไปเลยยอดดีโอ้ โอ้มัดไม้อยู่เลย
ใจไปใจอ่ะ
โอ้ลมปิ้วไปเลยบุญเนี่ย โอ้ย
ปัดอ่ะ โอ้ยหาเลยหาเลย
เหยียบไปเลย ว่าแล้ว เหยียบกลับเจ้าของแล้วพี่น้อง
วางระเบิดเจ้าของวะ
โอ้ย มาไม้อยู่นะนี่ โอ้ยลมพัดด้วยนี่ เดี๋ยวบ่แม่นกำใหญ่ โอ้ โอ้ย แบบได้นอนนี่ น้อง
เอายัดกับเพียงได้ได้เว้ย
โอ้ ว่ามันอันนี้พี่ทางแลนมันอยู่นี่นะ
เนี่ย
ฟังระเบิดเจ้าของเหรอ ใส่มินพร้อมนะ โอ้โหลั่นในมือของนี่นี่ ไหนครับเดี๋ยวเติมยาก่อน โอ้ย
เรียนใจห้านะนั่น
อ่าไปเลยช็อตนี่ เอายาใส่แล้วนี่ โอ้นี่โอ้ย อีหยังวะ
ลงสนแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวไม้ไว้ดี โอ้ยไม้เสียครับ
อยู่เซ่
หนีบขาเจ้าของครับ มาครับมาครับแต้มหามากบ่นี่ อย่างดีเลย
ลุ้นน้ำกันพี่น้องครับลุ้นน้ำกันครับ
อย่างดีเลยครับเด้อ เหยียบกลับอีกเด้อ มีบ่มีบ่ เอ้าอยู่ได้ละกลับนี่
อุ้ยไหม
ใส่ละนี่นี่ไม้กันนี่
มันมาแล้วบ่ มันมาบ่นัด
ใส่ละครับพี่น้องเด้อเด้อเอ้า
มันมาแล้วบ่
เอ้ากลับไปใส่นี่
ฝุ่นดิฝุ่นฝุ่นว่างอยู่ฝุ่น
โอ้
ว่างั้นเท่หน้าบ่นะ
ยัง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  เหยียบอีกเลยเลย ใส่ไว้ได้เว้นเลยสิครับเว้ย มาครับพี่น้องครับมาเบิ่ง รอบแรกครับ โอ้หลายหางครับนี่ ใส่โล่ก็มีครับนี่ พี่ ใหญ่กว่าหมู่ครับนี่ โอ้ ใส่นี่ครับ ใส่โล่ครับเนี่ย คากะลีนี่ มันนับเบิ่งครับนี่ยักโตนี่รอบแรกนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าโต้ครับรอบแรกโอ้หมานครับมื้อนี้ รอรุ่นเสาร์นี้ครับ ที่มีอีกจักหาง ติดตามกันยาวๆครับมื้อนี้ กดไลค์กดแชร์ไว้ครับมื้อนี้
ที่ใต้ฝนตกใส่มันก็เบิดกินแล้ว
เดี๋ยวบอก ไอ้ที่เด็ดครับ
เดี๋ยวก็ได้เผาไม้สักตัว
สูตร น้ำยางอมแงม
บ่เผานะบ่สาเด้
นี่
ครับผม
ยืนยะย่างไว้
โอเคครับ
เผาไม้สิ
ตามผลงานกันไปเรื่อยครับผม